ประทับใจตอนที่เขา
แต่สำหรับที่นี่พิสูจน์มาแล้วว่าสำหรับเราเป็นที่ที่ดีที่เราเลือกให้กับครอบครัวเราครับ
เขาให้การต้อนรับแบบว่าญาติพี่น้องให้คำแนะนำอธิบายแล้วไม่เข้าใจอธิบายซ้ำ
เขามองตามความเป็นจริงเขาไม่ได้ปล่อยให้เราหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาที่คลินิกมีคุณหมอที่ดูแลมีพยาบาลที่ปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ขอบอกในคู่สมรสต่างชาติเนาะคุณหมอสามารถอธิบายให้คู่สมรสเข้าใจได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนกลาง
ป่วยระหว่างทางอะไรเงี้ยก็รีบโทรมาปรึกษาไลน์หรือว่าอะไรก็พร้อม 24 ชั่วโมงก็ค่อนข้างประทับใจแล้วก็อยากขอบคุณทุกๆคนค่ะ
24 ชั่วโมงนี่คือแบบติดต่อได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
happy ทุกขั้นตอนแล้วก็ที่เดียวจบ
อยากขอบคุณทางคลินิกค่ะที่ดูแลเราทั้งสองคนเป็นอย่างดีจนทำให้มีวันนี้
ที่มีปัญหาตอน 5 ทุ่มเที่ยงคืนไลน์ไปตอนไหนก็คือตอบไวมากคุณหมอก็คือน่ารักแล้วก็มานี่ของกินเพียบ
พยายามมาประมาณ 2-3 ปีแล้วแต่ก็ไม่ติดแต่มาติดที่นี่ค่ะ
อย่าเพิ่งท้อ
ใช่อย่าเพิ่งท้อ
ลองมาพบลองมาปรึกษาแพทย์ดูก่อนนะครับผม
คุณหมอแล้วก็พี่ๆพยาบาลทุกอย่างดีมากค่ะคุณหมอใส่ใจตอบคำถามให้กับเราได้ทุกเรื่องปรึกษาได้ตลอดที่นี่ดีมาก
ลองมาปรึกษาที่นี่ก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนแรกก็บอกตรงๆว่าก็ไม่แน่ไม่ชัวร์ว่าแบบเอ้ยมันจะได้ไหมอะไรเงี้ยแต่พอมาแล้วก็เข้ากระบวนการต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็โอเคแล้วก็ success ในครั้งแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึก ดีค่ะ
มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะได้น้องกลับไปทุกคน